ครึ่งหลังแล้ว
เย็ดแม่เสียวตบว่ะ
คุยกูเสียวต่อ
ไอ้เชี่ยนนท์มึง ไอ้เหี้ย
มือมึงอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนนท์แม่ง
มืออะ
ไอ้เหี้ยนนท์แม่ง
ทำไมไม่ใช้มือวะ
โมซะเก่งกาจไอ้เหี้ย
มาขนาดนั้นแม่งเข้ามือง่ายๆเลยนะ
ไอ้เหี้ย เลิกแล้วเหรอ
เลิกละ
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้ยเว้ยเว้ย
ก็ลงมาก็เหลืออีกสิบห้าทีก็
อ๋อกว่าจะลงกันเนอ
นั่งมานั่งมา
หายทำไมวะ
ป๊อป ป๊อปคอร์น
บอกเขาอยากดูจริงเหรอ
ป๊อปคอร์น ใช่เขาสั่งให้ถ่ายมา
มันแกพูดเองหรือว่ามันบอก
มันพูดไม่มันบอกถ่ายให้ดูหน่อยสิอะไรอย่างงี้
มันพูดเล่นแล้วเปล่า
ไม่เล่นอะมันบอกห้ามลืมนะ
<laughs> แกที่ดิฉัน โอ้เพราะแกเป็นเพื่อนที่ดีอะปฏิบัติตามสัญญาจะส่งให้มันดูยังไง
โพสในเฟซเยอะแยะ
มันเห็นที่ไหนล่ะเลยขนาดนี้ซูมดิซูมซูมนุก
ซูมไม่ได้วิดีโอ
อืม
อ่ะ
มันซูมไม่ได้
เอ้ย เฮ้ยพยายาม
พยายามเข้าไป
ไปเลยค่ะเบาๆดูดิ
<laughs> อ่าอ่า
ทำไมซูมไม่ได้วะ
เหี้ย
<laughs> ซูมไม่ได้อะ
นี่กูลุ้นให้เข้ากันอยู่นะเนี่ย
อืม นี่แหละพี่นุก
กลัวหลอกได้
โอ้
ไอ้เหี้ยเมนูไอ้เหี้ยเมนูไอ้เหี้ยเมนูต้องได้แล้วล่ะ
ขอรอรอเลยดินี่
โอ้ย
เข้าหน้าต่าง ทำไม
ไม่โกงหรอก
<laughs> ซูม ไม่ใช่ไม่ใช่ อืมไม่ไม่ไม่
ไม่ชอบมันปะ
ไม่ชอบไม่ชอบเพื่อน
อี
ใช่ไหมป๊อป <laughs>
ใจร้ายจัง
เพื่อนหรือเปล่า
ไหนเสียงเขาไป
<laughs> เข้าไปเลย
โอ้มปึ๊บ
อยากซูมเหมือนกันนะเนี่ยมันซูมไงวะ
มันซูมไม่ได้อ่ะซูมได้ดิ
นั่นน่ะดิ
วิดีโอบ้าอะไรซูมไม่ได้ใช่ไหม
โนเกียวิดีโอยังซูมได้เลย ไม่เข้าใจ
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
เออบาย อามีไปแล้ว เมนูมันอยู่ปีกซ้ายไม่เหรอวะ
กลับฝั่งนั้นมา
มัน มันอยู่ขวา
อืมแม่งไก่ยิงไกลเลยดูดิ เมื่อกี้แม่งยิงคอไปตรงนี้แม่งก็ได้เลย ไอ้เหี้ยนี่เกี่ยวบอลดี เออ แม่งหลุด
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ขึ้นบรรพตปะ
ไม่ได้ขึ้นอ่ะ ทำไมอ่ะ
แกขึ้นมาแกย้ายกลุ่มเลยใช่ป่ะ
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นเออย้ายแล้ว
เออดีแล้วดีแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาก็ไม่ไหวหรอกเขา
กลุ่มอะไรอ่ะ ย้ายกลุ่มเลย
ไม่ไม่ผิดหรอก
สารแกกับไม่รู้แต่คือเขาก็ไม่ไหวว่ะ
วี วีโอนะ
เออไม่ละเอียดพวกแกก็ไม่เข้ากันด้วยวันเนี้ย
เขาไปเล่นบาสไงโทษโทษ
ย้ายกลุ่มต๊อกเหรอ
แต่ก็ดีแล้วแหละแกจะสบายใจไม่เป็นไรหรอก
จริงเหรอเออ
อยู่ๆแม่งมาบอกจะทำคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำเองให้หมดเลย
ใคร
ไอ้สองคนนั้น
วีโอ
เอออุ้ย
โอ้ย
เขาเลิกกันยังอ่ะข้างบน
ยังเขาดูบอล
ยังไม่เลิกใช่ไหม
ยังยัง
เดี๋ยวจะหาย คุณอยู่สมัครใครจะเรียนแล้ว เรียนแล้วเหรอ เอาตอนก็ไปเดินไหน ตอนก็ไปเดินไหน
เท่าไหร่อ่ะ
สองหนึ่ง
โอ้ย
ทีมไอ้นุกนำอีก
โทษโทษ
แกก็เลยไม่ขึ้นแล้วอะนะ
อืม ฮัลโหลตอนแรกเขาถาม
เมนูเอ้า
อืม
เป่าก่อนอะ
ไอเชี่ยไม่เห็นหรอ
ล้ำ
เห็นกระโดดเมื่อกี้
ติดโกคว่ำเลย
เมนูไม่เกือบรอหลายลูกแล้วนะ
เนอะ
ผมไม่รอเลย
อ๋อไม่ใช่วะ เออ
ผัดออมคุณอยู่ไหนวะเห็นมันดูอยู่ฝั่งนั้นบ่อยวะ
เรียนไหมเหรอ
ไม่ได้เรียนหรอ
อ่ะจริงดิ
เออไม่ปัดออกกูไม่ขึ้น
เฮ้ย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  นนท์
โอ้ยเชี่ยนนท์แม่งเกือบแล้วไอ้เหี้ย
นี่ล่ะ
อืมไอ้เหี้ยแม่งส่งไม่ปลอดภัยเลยไอ้สัตว์ แพ้ให้เขาเพราะแม่งไงไอ้เหี้ยเอาจริงๆ
เออ
กูด่าลงวิดีโอซะเยอะเลย
<laughs> ใจ ใจเย็นนะ
ปัดออมกูดูอยู่ฝั่งนู้นหรอ นั่นปะ
นั่นไง
ไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่เหรอ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วทำไมเมื่อกี้คุยโครงงานกูอยู่ อ่าแล้วตองอะไรเนี่ยขึ้น
ขึ้นเลยไม่แบบไม่ได้ขึ้นเรียน
อืม อืม เอ้ย
เออ
ไม่รอดเหี้ย โดนละ
กูเสียว
กลัวตกแค่ว่าล่ะกูรู้
กูเสียวตกอย่างเดียวอะ โดนกูไม่กลัวแต่กูกลัวตกว่ะ
ตกไปนี้
ตกไปแม่งอายชิบหายอะ จริงๆดูดิหงายไปอะ
มึงดู ดูเขาเรีย
ไอ้กูอัดคลิปไปด้วย กูตกไปมันก็ต้องรู้
กูว่าจบสองหนึ่ง
เฮ้ย
บึ้มดีพี่อะ บึ้มไม่เป็นแน่มึง
ส่งแบบนี้แม่งเสี่ยงไม่รู้ว่ะ
เออ
มันมันยืนมันยืนกันเยอะอะ
เสี่ยงชิบหายพลาดโอกาสการบุกอะ
เอ้า โอ้โห มีท่าด้วย อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่า กูควรจะเก็บเปล่าวะ
ของใคร
ของไอ้พี่คนเมื่อกี้
เอาเหรอ มึงไปดูดิ
ต้องเก็บ
อะไรวะ
แบงค์ร้อยปลอมไอ้ โอ้ยเหี้ยแม่ง